ปัจจุบันธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับ
สืบเนื่องจากสังคมในปัจจุบันนี้เป็นสังคมเมืองมากขึ้น มีผู้ที่หันมาเลี้ยงสุนัขและแมวมากขึ้น ก็ยกระดับขึ้นมาเป็นเพื่อนเป็นลูก นอกจากอาหารที่ให้รับประทานในแต่ละมื้อแล้ว ยังต้องคำนึงถึงสุขภาพเขาด้วย ดังนั้นเทรนด์เรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงมีความสำคัญมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด ปีที่ผ่านมามียอดส่งออกอาหารสัตว์มากกว่า เจ็ดแสน ตัน มูลค่าประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงที่สำคัญในระดับต้นๆ อาหารสัตว์เลี้ยงของประเทศไทยมีโอกาสเติบโตได้อย่างมากในอนาคต จึงได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร
และแบบนี้จะต้องมีหน่วยงานใดในกรมปศุสัตว์นะครับที่ต้องเข้ามาควบคุมหรือดูแลเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงบ้างครับ
กรมปศุสัตว์มีหลายหน่วยงานที่ดูแลด้านอาหารสัตว์เลี้ยง โดยเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็จะมีกองสารวัตรและกักกัน ซึ่งช่วยในการดูแลเกี่ยวกับวัตถุดิบเนื้อสัตว์ที่จะนำเข้าหรือผลิตภายในประเทศ หรือวัตถุดิบอื่นๆที่จะนำมาใช้แปรรูป กองควบคุมอาหารและยาสัตว์ที่จะเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลในส่วนนี้ผู้ประกอบการที่ต้องการตั้งโรงงานผลิตอาหารสัตว์หรือนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยง ตลอดจนตรวจสอบอาหารสัตว์ที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกัน ส่งไปยังต่างประเทศก็จะมีสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์เป็นผู้ควบคุมดูแลในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการอาหารสัตว์ ความปลอดภัยของอาหาร ระบบประกันคุณภาพ และมาตรฐานต่างๆ และการออกหนังสือรับรองสุขอนามัยของอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งจะสามารถส่งถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย
มุมมองการพัฒนาของกรมปศุสัตว์ครับเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับ
ในอนาคตกรมปศุสัตว์ก็จะมีการพัฒนาในส่วนของการให้บริการประชาชนที่สะดวกรวดเร็วทันสมัย โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในหลายๆส่วนงานมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ประกอบการอาหารสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าจะสามารถดำเนินกิจการได้สะดวกและรวดเร็ว รวมทั้งกรมปศุสัตว์ก็จะมีการควบคุมกำกับดูแลเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยง มีมาตรฐานสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก ในปีนี้และปีต่อๆไป ปริมาณและมูลค่าการผลิตการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงของประเทศไทยนั้นเติบโตก้าวไปเป็นผู้นำในระดับโลกในอนาคต
ในส่วนของสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรขึ้นมาตรงนี้เรามีหน้าที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรอยู่ภายใต้สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์มีประกอบไปด้วย สี่ ฝ่าย ฝ่ายที่ หนึ่ง ฝ่ายทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยง เป็นฝ่ายที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการขออนุญาตขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยง แล้วฝ่ายนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการประชาชนทั่วไปโดยการใช้ระบบการขอยื่นขอจดทะเบียนผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่ผู้ประกอบการหรือประชาชนทั่วไปที่จะขอขึ้นทะเบียนไม่ต้องมา ถึงที่สำนักงาน ก็สามารถที่จะยื่นคำร้องผ่านระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู ได้ ฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายตรวจสอบมาตรฐานด้านอาหารสัตว์เลี้ยง กำกับดูแลเรื่องของกระบวนการผลิตของอาหารสัตว์เลี้ยง เพื่อให้ได้สอดคล้องตามมาตรฐานกฎหมาย และข้อกำหนดต่างๆของประเทศคู่ค้า ซึ่งจะเป็นหน่วยที่เกิดความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้าของเรานะครับ ฝ่ายรับรองมาตรฐานด้านอาหารสัตว์เลี้ยง รับรองเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง รับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี สถานประกอบการที่ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยที่เป็นมาตรฐานสากล ผู้ที่มีความสนใจต้องการที่จะให้กรมปศุสัตว์รับรองมาตรฐานตรงนี้ ก็สามารถที่จะยื่นคำร้องเข้าในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เอ็น เอส ดับเบิลยู ได้เช่นเดียวกัน ฝ่ายที่สี่ก็คือฝ่ายออกหนังสือรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งฝ่ายนี้ก็จะเป็นฝ่ายที่จะออกหนังสือรับรองให้กับประเทศคู่ค้านำเข้าสินค้าของเราเพื่อคู่ค้าต่อไป
อยากให้ท่านพูดทิ้งท้ายถึงการดูแลสัตว์เลี้ยงรวมถึงการให้อาหารสัตว์เลี้ยงหน่อยครับ
สัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวก็อยากให้เราให้ตระหนักถึงความมีสุขภาพที่ดีของสัตว์เลี้ยง อาหารที่ดีจะส่งเสริมให้สุขภาพเขาแข็งแรงในระยะยาว เราไม่ควรจะนำอาหารสุนัขไปเลี้ยงกับแมว ความต้องการในสัตว์สองชนิดนี้เนี่ยเขาจะแตกต่างกัน อย่างแมวเนี่ยเขาจะมีโปรตีนบางตัวที่เขาสร้างไม่ได้ เขาจำเป็นต้องการรับอาหารเฉพาะของเขา การเลือกซื้ออาหารสุนัขหรืออาหารสัตว์เลี้ยง ก่อนซื้อก็ดูสลากสักนิดหนึ่งว่าเหมาะสมกับวัยแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยหรือเปล่า